นราธิวาสป่วนคนร้ายลอบวางระเบิด เปิดฉากยิงปะทะที่อำเภอศรีสาครส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทหารพรานได้รับบาดเจ็บสามราย เชื่อเป็นฝีมือกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกภควัฒน์วันสนุกผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส รับแจ้งมีเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด และใช้อาวุธปืนยิงซ้ำเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดจรยุทธสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าศูนย์หก ที่บริเวณท่อลอดกลางถนนบ้านไอกาแซ หมู่ หก ตำบลศรีสาคร ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสามนาย จึงพร้อมด้วยพันเอกพัศวีโปชดา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ และทำลายวัตถุระเบิดอโนไทย และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนภาคใต้ รวมทั้งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาส และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบที่บริเวณกลางถนนใต้ทางน้ำไหลมีหลุมลึก หนึ่ง เมตรกว้าง สอง เมตร และมีเศษซากชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิกหนัก ยี่สิบห้า กก จุดชนวนด้วยแบตเตอรี่ที่มีการลากสายไฟเข้าไปในป่าตกกระจายเกลื่อนพื้นถนน และพงหญ้ารกทึบริมทาง และห่างเข้าไปในป่าตรงจุดเกิดเหตุประมาณ ห้าสิบ เมตร เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งตกอยู่เจ้าหน้าที่ จึงได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสามนายเพื่อนทหารนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลศรีสาครไปก่อนหน้าแล้ว ซึ่งทั้งหมดมีอาการหูอื้อและแน่นหน้าอกประกอบด้วยสิบเอกอำพลคงเมือง สามสิบสาม ปีอสทพลีชานออูเซง ยี่สิบแปด ปี และอสทพามพันธ์เชาสุ่ม สามสิบสาม ปี เมื่อแพทย์ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นได้ส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุสิบเอกอำพลหัวหน้าชุดได้นำกำลังอาสาสมัครทหารพรานจำนวนหกนายออกจากฐาน ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อทำการลาดตระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทางให้กับชาวบ้านเดินทางไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แทนคนเก่าที่เสียชีวิต โดยใช้สถานที่โรงเรียนตาดีกาเป็นหน่วยเลือกตั้งในขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารจำนวนหกนายแยกย้ายกันเดินลาดตระเวนภายในป่าริมถนนฝั่งละสามนายเมื่อถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในป่ารกทึบริมทางได้ใช้แบตเตอรี่จุดชนวนระเบิดด้วยการลากสายไฟเข้าไปในป่าประมาณ ห้าสิบ เมตร จนเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยอาการหูอื้อแน่นหน้าอกจำนวนสามนายเนื่องจากระเบิดแสวงเครื่องลูกดังกล่าวถูกดินของถนนที่อัดแน่นซับไว้ทำให้อานุภาพทำลายล้างของระเบิดลดประสิทธิภาพแล้วคนร้ายได้ใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงซ้ำจนทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงปะทะกันนาน ห้า นาทีก่อนที่คนร้ายจะอาศัยความชำนาญพื้นที่หลบหนีไป ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำของกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรง เพื่อสร้างสถานการณ์ร้ายในการลอบดักสังหารเจ้าหน้าที่